โอ้
หกสิบสี่เฮ้ยเยอะนะเยอะนะถือว่าเยอะอยู่นะโอ้กดผิด
แชร์แล้ว แชร์แล้วได้นะสี่อันเนี่ยนะโอ้โหโคตรเยอะเลยอ่ะ
เห็นไหมนะบอกแล้วรางวัลทำผมอยากทำเลยตื่นเต้นมากเลยอยากรีบเข้าไปทำเลย
ไม่ไม่มันทำง่ายแค่แค่สองคลิกเองก็เสร็จแล้ว
ใช่เขาก็เลยให้แค่นั้นไง
เติม เติมทั้งหมด
เขาบอกทำแค่สองคลิกเอาไปแค่แหละ
เดี๋ยวเดี๋ยว มี มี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 ซีไฟวิ่งเข้าวาร์ปไปกันบ้านเฮ้ย
เฮ้ย
เข้าครับเข้าครับเข้าครับ
งงอะไร
สีไฟนะไม่ใช่สีไฟนะวิ่งเข้าวาร์ปไปแล้ว
ไม่ใช่วันพฤหัสเด้อ
ผมกำลังจะกดเข้าเห็นพี่เมย์วิ่งเข้าพอดีเลยอ่ะ
กรรม มีคนวิ่งหล่อนขึ้นไปข้างบนด้วยเหรอกรรมโอ้ my god
น้องเวย์ม่วง
ไม่ใช่วันพฤหัสเด้อ
โอ้ my god ลืมลืมหลงเฮ้ยผมก็เคยผมก็เคยหลงนะ
ยู ยู ยูเจ็ดยูเจ็ดยูเจ็ดยู
จุดหนึ่ง
เจ็ดนะครับโอเค
เจ็ด
เจ็ดเอาให้ยับเลยวันนี้
เฮ้ยอยู่หนึ่ง
ไป
อยู่หนึ่ง
เจ็ดอยู่หนึ่งวะเดี๋ยวเดี๋ยว
ยังไงพี่เมย์อ่ะ
อยู่หนึ่งใครบอกเจ็ด
เฮ้ย เรา
เอาเหรอ
เราตีคิวตัว
หนึ่ง
หนึ่ง
เองปะเนี่ย
ซ้ายล่างไงพี่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าพี่
อันสัญลักษณ์เราเก้าไม่ใช่เหรออันเนี้ย
พี่โอมพี่โอมมั่วแล้วพี่โอม
ใครบอกเจ็ดหลอนเลย
อ่ากูผิดอีก
ไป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 คนเยอะไหมอ่ะรูปกิวแปลกๆวันนี้
กิวโซล่าเป็นสีเขียวเหรอ
จบนี้ต้องตีป๊อป
ไม่เยอะนะ
ไม่ใช่รูปคิวเก่าเหรอ
จบนี้ต้องตีป๊อปต่อดีกว่า
เรา
ไอ้กิวที่เป็นรูปกิวเก่าเราอ่ะพอมีคนอยู่นะสีเขียวอ่ะตรงข้ามเราอ่ะแต่รู้สึกว่าเหมือนเราจะเยอะสุดนะดูแล้วเนี่ย
เราน่าจะจบสบาย
อ่า
นี่ทำเป็นเล่นไปนะถ้าวีคนี้ชนะอีกขึ้นซันป่ะวะเนี่ย
คนพลพลขึ้นไปบนนะไปตัดบอสเขาได้ไหมดูดิ
ชนะบ่อยไปแล้วเนี่ย
ได้ได้
ถ้าตัดบอสเขาได้อวตารรูปมาใช่ไหม
ใช่ครับ
อ่าไปเลยไปเลย
ไปเลขไหนเลขแปดด้วยเหรอ
ถ้าตัดได้ก็ดี
ขอทีมหนึ่งไปตีบอสข้างบนนะครับที่ไม่ใช่ทีมพี่แล้
จับตัดบอสแปดด้วยเหรอ
ไม่ถ้าคนเขาน้อยอะตัดได้ก็เอาเลยจะได้จบเร็ว
ไหวไหมไหวไหมไปตัดหน่อย
ตีได้ไหมเปล่า
ไม่ไม่ได้เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมดูบอสอยู่ล่าง
เดี๋ยว
คน
เออพี่แล้วดู
ลุมแล้ว
เพราะว่าดูบอสมีคน
ข้างล่างขอคนดูข้างบนชุดหนึ่ง
ผมคน
ยี่สิบวิครับเต็มตัว
ไม่ลืมกินถึงขนาดว่ะ
ใครไหวไปเอาบอสบนสักตีสองตีก็ได้ข้างล่างก็อยู่ช่วยกันให้หมดเลยที่เหลือ เราก็มีแค่หกสิบกว่าเนี่ยแหละก็งัดเท่าที่ไหวเนี่ยแหละไหวแหละคนก็ไม่เยอะมากวันนี้เริ่มครับ ไปหมายเลขสองฮะ ภาวนาเน็ตไม่หลุดนะทีแล้วไม่ก็หลุดทิ้งละ
ไม่มีเขาขึ้นมาแล้วเขาขึ้นมาแล้ว
เขามีคนอยู่เขามีคนอยู่ดูละ
ต่อย
รูปกิวเก่าเรา
ตาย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 ไม่แข็งไม่แข็ง
ต่อย
ถ้าไม่แข็ง
เหยียบเลยเหยียบ
ต่อยตาย
ดันไปปิดคอขวดเลยครับดันไปปิดคอขวดเลยดันลงไปเลยแต่ว่าไม่ต้องลงไปตรงคอขวดนะปิดช่องพอ
เลยครับเหยียบเลยเหยียบเลย
วิ่งต่อครับวิ่งต่อถ้าไหลยาวได้ไหลขึ้นมา คุมโซนให้ได้ครับอย่าให้เขาวิ่งขึ้นมา
กิวภาษาจีนเหรอ
เฮ้ยผมแข่งกับมอไซค์วะ โอ้โหเฮ้ยเฮ้ยมอไซค์
มีแต่มีแต่เด็กแว้นเหรอ
ปิดช่องครับแล้วก็วิ่งดูบอสเลยหาบอสให้เจอตรงนี้ข้างบนเยอะไหมครับ
โอ้โห โดนลุมมาพี่
ข้างบนเยอะไหม
ข้างบนเยอะไหมบนไหวไหม
ประมาณสิบคน
โอ้ย
ต้องไปสักตี้หนึ่งอ่ะ
ตาย
บอสเกิด
เกิดแล้วบอสเกิดบอสเกิด
หาตำแหน่งครับ
คาโฮ
โอ้ยสวยพี่พล
โคบอลโคบอล
อ่ากรุ๊ปสามขึ้นกลางเลยกรุ๊ปสามขึ้นกลางกัน
ไวแต่ข้างล่างได้ยังเนี่ย
ข้างล่าง
ตั้งได้แล้ว
ล่างโคบอลข้างล่างไหมเหรอ
แล้วข้าง อ๋อเขาแล้วเขาข้างล่างเหรอ ข้างบนยังไม่เห็นขึ้นชื่อเลยอ่ะ ใครได้วะ
ข้างบนไม่ได้ข้างบนคนเขาเยอะครับ
ทำไมมันเงียบกิ๊บเลยชื่อยังไม่ขึ้นหรือว่ามันขึ้นไปแล้ววะ
ไม่ไม่ข้างบนไม่ได้ไปข้างบนคนเยอะ
ยังศูนย์อยู่เลยยังไม่มีใครตีได้เลยข้างบนอ่ะเฮ้ย บอสยังศูนย์อยู่เลย
เฮ้ยข้างบนไม่แตกนะ
ข้างบนยังไม่ตีเลยบอสอ่ะเนี่ยเพิ่งขึ้นเนี่ยเนี่ยเพิ่งขึ้นเนี่ย
เลขอะไรอ่ะ แตก แตกแตก
ผู้ช้ามากเลยนะ
แตกแตก
ไปไปข้างบนสักตีหนึ่งไหม
คิด คิดเลยจบเลยทีเดียว
คนสักตี้นึงอ่ะอยู่แล้วดูได้อยู่แล้ว
คน
อ่า
ตี้ ผมเห็นตี้สิบอ่ะขึ้นไปอยู่บ้านเขาใช่ไหมเขียวอ่ะถ้าเสร็จแล้วอ่ะดันต่อไปโซนไกลเลยครับ รบกวนไปไกลต่อเลย ขึ้นบ้านเขาไม่มีประโยชน์นะถ้ายังตีหินไม่ได้อ่ะ เริ่มรับเวลาโซหกสิบวินะครับเตรียมนะ
กลางกลางว่างนะ
กลางผมยืนให้อยู่ ใกล้อะใครยืนอยู่จบแล้วแหละจบไวอยู่วันนี้
ไงเอาไงไปไปเอาบอสป่ะไปเอาบอสป่ะ
ใกล้มีคนปะ
เออพี่แล้วผมฝากดูหินบ้านนะครับ
อ๋อ
ไปใกล้ครับกรุ๊ปสองไปใกล้เลย ไอ้เฮียติดอะไรวะเดินไม่ออก
ลุก บ้านหน่อยเถอะไป
โอ้ยโดนลุม
ไป safety หินบ้านไหม เขาเห็นไม่มีคนไอ้กิ้วไอ้กิ้วเขียววิ่งสวนแล้วไปคนหนึ่งอ่ะไม่รู้ตาย
เอ้ยมีคน ทำไมหลุดจากไฮดิ้ง
แน่ตาย
ใกล้ไม่มีคนเลยนะ
กลางก็ไม่มี
แล้วมังสอง
กลางไม่แน่เว้ยเมื่อกี้มีหลุดไฮดิ้งมา
ไม้ขึ้นไหม
จบไวก็โอเคอยู่
กลางมีมาตี้หนึ่ง ไอ้ยมันมันขึ้นกลางว่ะสีฟ้าขึ้นกลาง
มีหินแตกอยู่นะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ระวังบ้านเรานะ มีเขานัวอยู่นะ
จ้าข้างบน
ผู้สวยว่ะบนล่างเลยชื่อคู่
ได้บอสทั้งสองตัวได้บอสทั้งสองตัว
พี่โอมพี่และสวยแจ่มพี่แจ่มแมวแจ่มว้าว โซนวิ่งทุกโซนครับได้อยู่ระวังหินบ้านนะเหมือนกลางตอนนี้
ด้วยครับข้างล่างนี่
กลางไม่พอนะ
ตีด้วย
กลางไม่พอนะ ดันเขาทิ้งไปก่อนนะกลางไม่พอนะโซนเขาขยับนะ
อ่าเดี๋ยวใกล้เดี๋ยวใกล้ขึ้นไปเติมใกล้จะได้แล้ว
อ่ะไม่เป็นไรเอาใกล้กับไกลให้เสร็จก็ได้ กลางไม่พอนะโซนเขาวิ่งคู่กับเราแล้วเนี่ย เออได้อยู่ได้อยู่โซนยังวิ่งอยู่พอแล้วพอแล้ว เขาไปหมดแล้วโอเค
อ่ะใกล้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 ขึ้นกลางเลยครับใกล้ขึ้นกลางเลย
ระวังหินบ้านนะครับ จบแล้วแหละถ้าไม่โดนหินบ้านก็จบแล้ว เดี๋ยวโคโมโดก็ยังไงก็ช่วยๆกันลงนะครับเพราะว่ามันไม่ได้ยากมากจะจัดกันลงได้ไม่มีพระก็พอจะลงได้อยู่ถ้ามี step อ่ะนี่ลองลองกันดู โอเคสวยแจ่มขอบคุณครับ
เลย
คือถ้าใครถ้าใครจะลงโคโมโดแล้วขาดแทงก็เรียกแล้วกันเดี๋ยวไปช่วยแต่ถ้ามีพระด้วยก็จะดี
อะไรเนี่ยวันนี้ติดอันดับคิวไว้วันนี้ขึ้นมาข้างบน
จบแล้ว
ฮะ
สี่สิบเอ็ด
อะไร ก็ลงก็ใครจะลงอ่ะ
ไม่ได้ชุบเลยสบายมากไม่ต้องชุบ
ฮะ
เอาเอาเอาพี่ที่หารนี่ไงพี่เอดีลิกตกไง
อะไรตกนะ
พี่โก้พี่โก้ดอต่อพี่โก้
ดีลิก
ไม่ตกอะดิ
ถ้าใครลง ใครลงใครจะลงอ่ะ
ยกความดีความชอบให้พระของกูเราเหมือนเดิม
ไม่เป็น
ในการชุบและฮิว
เองพลาดสิ น้องเหมือนพลาดมากเอง
ขอบคุณทุกคนครับ
กองหน้าที่ดีต้องมีกองหลัง support ขอบคุณทุกคนครับขอบคุณครับ
ไม่เป็นเอง
ขอบคุณทุกคนนะครับที่มาเล่นกัน
ขอบคุณครับขอบคุณ
เด็ก
ถ้าหน้าเด็กเหรอ
จ้า
พี่โป้พี่โป้
รวดเร็ว
อ๋อ
มีไหมมีไปตัวละครเพียบ
ถ้าหน้าเด็กเหรอมาเดี๋ยวผมไปไปเบฟรอบหนึ่งมา
มาผมเปิดให้ตีหนึ่งพี่แบงค์แต่ผมผูก
ไปไป
โอ้ยตะกี้ตะกี้
พี่เปิดเลย
ตะกี้
เดี๋ยวพร
แบงค์แบงค์
ฮะ อะไรพี่
อาเดสอ่ะอาเดสเขาแบกอาเดสแบกสิบนาที
โอ้ตัวนั้นไม่อ่านแล้ว damage มันไกลกว่าผมเป็นห้าเท่าพี่
ธนาเบฟจะมีคนลงไหมอ่ะมีก็มา
ผมปั่นทีม ผม ผมปั่นทินสิบสามเอ็มเขาปั่นทินหกสิบเอ็ม
โคโมโดมีไหมประเด็นคือตอนนี้เดี๋ยวเคลียร์เสร็จไปไว้วันละ
มุดแป๊บเลยนะ